ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ จัดวางผิดชีวิตเปลี่ยน ทำแล้วซวยทั้งปี ข้อควรระวังในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ในบ้านของเราส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบไหน นับถือศาสนาใดๆ ต่างก็ล้วนมีสิ่งยึดเหนี่ยวในจิตใจภายในบ้านด้วยกันทั้งสิ้น หากสิ่งนั้นเป็นแค่สิ่งของทั่วไปที่ไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คงไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองใดๆในการจัดการ แต่ถ้าหากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรากำหนดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว สิ่งนั้นย่อมมีอิทธิพลต่อจิตใจ ต่อเจ้าของบ้านมากกว่าทั้งทางความรู้สึกและเรื่องเหนือธรรมชาติที่เราอธิบายไม่ได้ และเราคงต้องใช้ความใส่ใจในการจัดการให้ถูกต้องตามหลัก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นพระหรือเทพที่เรานับถือก็ตาม การจัดการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านของเราอาจจะดูเป็นเรื่องที่ดูทำได้ยาก และต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเพื่อมาจัดการให้ ความเชื่อแบบนี้ไม่ผิดนัก เพราะเป็นสิ่งที่ต้องมีความรู้เฉพาะทางจริงๆ แต่ทราบหรือไม่ว่าโดยหลักพื้นฐานแล้ว เราก็สามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ในหลายๆส่วนได้ด้วยตัวเองเช่นกันค่ะ หรืออย่างน้อยหากเราเข้าใจหลักการแล้ว เราก็จะสามารถสื่อสารกับทางผู้ที่เราเชิญมาทำพิธีกรรมได้ค่ะ 1. สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีประธาน ความหมายง่ายๆคือ บ้านเราต้องกำหนดให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โดดเด่นเห็นได้ชัดเจนที่สุดหนึ่งองค์ ประดิษฐานอยู่ตรงตำแหน่งที่สำคัญที่สุด มองเห็นได้เด่นชัดที่สุด ในบริเวณที่เราตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เราอาจกำหนดให้บ้านมีประธานอยู่หนึ่งที่ก็ได้ เช่น อยู่ในห้องพระ ห้องบูชา หรือเราอาจจะกำหนดให้มีอยู่หลายๆที่ในบ้านก็ไม่ผิด แต่อย่างน้อยในหนึ่งห้องให้จำกัดว่าควรจะมีประธานแค่หนึ่งเดียว โดยให้สังเกตจากการจัดวางของพระที่อยู่ในวัดเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ 2. มีการบูชาอย่างสม่ำเสมอ หากเรากำหนดให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราควรจะทำการบูชาตามพิธีที่เรายึดถืออย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรปล่อยทิ้งให้กลายเป็นเพียงของประดับบ้าน อย่างน้อยที่สุดก็ทำการยกมือไหว้ง่ายๆก็ยังดี แต่หากให้แนะนำก็อยากจะให้มีการถวายดอกไม้ อาหาร น้ำดื่ม ก็จะเป็นการดี และถ้าสามารถจุดธูปได้ ก็จะดีที่สุดค่ะ 3. ควรจะรู้ที่มาที่ไปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหลายรูปลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้น ผ้ายันต์ คัมภีร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่ถูกประจุพลังงานบางอย่างไว้ในนั้น เราจึงควรรู้ให้แน่ว่าสิ่งที่เรานำเข้าบ้านนั้นประจุพลังงานที่ดีเป็นมงคลแก่ผู้ที่อาศัยในบ้านของเรา แนะนำว่าให้หาบูชาจากศาสนสถานที่เรานับถือจะเป็นการปลอดภัยที่สุดค่ะ 4. ตำแหน่งในการจัดวางต้องถูกต้อง ในกรณีนี้ขอพูดเฉพาะความเชื่อแบบผสม โดยมีศาสนาพุทธเป็นหลักตาม คนส่วนใหญ่ในประเทศไทย เราควรจัดวางพระพุทธให้อยู่ในตำแหน่งสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด รองมา พระไตรปิฎก และพระอริยสงฆ์สาวก จากนั้นค่อยเรียงเทพเจ้าตามความเชื่ออื่นๆที่เรานับถือ และปิดท้ายด้วยเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทอื่นๆ 5. พื้นที่การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีความมั่นคง ในที่นี้คือไม่อยู่บริเวณที่มีความสั่นสะเทือนมากเกินไป ด้านหลังควรเป็นกำแพงทึบ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวด้านหลัง นอกจากนั้นเราไม่ควรตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หลังพิงกับกำแพงที่ใช้ร่วมกับกำแพงห้องน้ำหรือกำแพงห้องครัว 6. ขนาดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรเหมาะกับห้องหรือตัวบ้าน เราคงไม่อยากให้บ้านเราเป็นเหมือนวัดหรือศาลเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงควรเลือกขนาดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พอดี โดยให้เทียบกับกำแพงของห้องที่เราจัดวาง ไม่มีขนาดกำหนดตายตัวว่าควรเป็นขนาดเท่าไหร่ แต่เราสามารถประมาณด้วยสายตาได้เลยว่าขนาดไหนที่มองแล้วไม่กระทบสายตาเรามากเกินไป 7. ไม่ควรนำเถ้ากระดูกไว้ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นของพ่อแม่ ปู่ย่าตายายก็ตาม กระดูกผู้เสียชีวิตมีพลังงานที่ไม่เข้ากับคนมีชีวิตอย่างเราๆ ทั้งนี้รวมถึงไม่ควรนำมาพกติดตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นฟัน หรือกระดูกชิ้นอื่นใดก็ตาม กระดูกควรนำไปเก็บไว้ในที่อันสมควรเช่นวัด ถ้าหากต้องการเก็บสิ่งแทนใจผู้เสียชีวิต ให้เลือกเก็บเป็นอย่างอื่นแทนค่ะ 8. กำหนดทิศทางการหันหน้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เหมาะสม ด้วยรูปลักษณ์การจัดวางเราควรหันหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกทางหน้าบ้าน เพื่อแทนความหมายของการคุ้มครอง หรือการรับพลังงานที่ไม่ดีที่ไหลเข้าสู่ตัวบ้านก่อนสิ่งอื่น เราไม่ควรตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหลังให้ประตู หรือไม่ควรใช้ผนังพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับประตูทางเข้าห้องหรือบ้าน นอกจากนั้นเรายังไม่ควรตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หันหน้าชนกับเราไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือโต๊ะทำงานค่ะ 9. มีฤกษ์ยามในการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งใจนำมาเป็นประธานของบ้าน เหล่านี้ควรต้องมีฤกษ์ยามในการอัญเชิญเข้าอย่างถูกต้อง ซึ่งหลักการพื้นฐานนี้จำเป็นต้องใช้ผู้ที่มีความรู้มาช่วยดูแล และในบางครั้งอาจจะต้องมีพิธีการตั้งวางบ้าง แนะนำให้ทำอย่างถูกหลักการจะดีที่สุดค่ะ สำหรับหลักการเรื่องการบริหารพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราตั้งอยู่ในบ้าน ล้วนมีผลต่อการเคลื่อนตัวของพลังงานในบ้าน ทำให้ผู้อยู่อาศัยจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งนั้นๆ ไม่ว่าจะดีร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราควรให้ความใส่ใจกับกฎพื้นฐานเหล่านี้ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง และเกิดผลที่ดีต่อผู้ที่อาศัย เพราะถ้าหากเราไม่สามารถปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องแล้ว การไม่ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านเลย และใช้พลังงานฮวงจุ้ยที่ให้จากชัยภูมิของบ้านล้วนๆ อาจจะให้ผลที่ดีกว่า หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ